สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องกล้วยทับลิงบัวนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องอาทำเลนะครับทำเลการขายกล้วยปิ้งนะครับ ว่าทำเลแบบไหนที่มียอดขาย ได้มากที่สุดนะครับ เพราะว่าการขายกล้วยปิ้งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นขายตรงไหนอ่ะเราก็ขายได้หมดนะครับ อยู่ที่ว่าคนจะมากคนจะน้อยเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าพูดถึงเรื่องการขายเนี่ยทำเลก็ต้องเป็นอันดับหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดของเราไม่ของเรากินอร่อยนะครับ แต่ไม่มีคนเราก็ขายไม่ได้นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องทำเลนะครับ ทำเลที่ผมเคยสังเกตมานะครับ ก่อนที่ผมจะขายกล้วยปิ้งเนี่ย ผมก็เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์มาก่อนนะครับ ผมก็ได้ผมเป็นคนชอบกินกล้วยปิ้งนะครับ ผมก็อาศัยดูนะครับ ว่าทำเลแบบไหนที่เขาขายของขายกล้วยปิ้งแล้วขายได้ยอดเยอะนะครับทำเลแรกเลยนะครับทำเลที่ขายในโรงพยาบาลนะครับทำเลนี้จะเป็นทำเลทองเลยนะครับ จะขายได้เยอะที่สุดเลยนะครับ ในในการขายกล้วยปิ้งนะครับ คือการขายในโรงพยาบาลนะครับ ทำเลที่สองก็จะเป็นทำเลหน้าธนาคาร นะครับ ธนาคารยิ่งติดกับเซเว่นได้ยิ่งดีเลยครับ อันนี้ก็จะเป็นทำเลทองอีกหนึ่งทำเล เพราะว่าจะมีคนเข้าออกทำธุรการหรือทำทำ ธุรการกันตลอดเวลานะครับ เพราะว่าเช้ามาเนี่ยก็จะมีคนละ มากดตังมั่งเข้าธนาคารมั่งเข้าเซเว่นมั่งเนี่ยทำเลเนี่ยเราจะขาย ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ต่อคิวกันซื้อแต่ก็คือขายได้ไม่หยุดนะครับ ทำเลที่สามนะครับคือทำเลชุมชนนะครับทำเลชุมชนที่แบบว่ามีโรงเรียน หรือรัฐวิสาหกิจหรือสำนักงานต่างๆนะครับ ที่ติดติดกันเนี่ยทำเลเนี้ยจะมีคนเดินคนเข้า อยู่ตลอดเวลานะครับทำเลเนี้ยก็จะเป็นทำเลที่ขายดีนะครับ แล้วก็ ทำเลที่สี่นะครับก็จะเป็นทำเลการออกงานนะครับ การออกงานออกบูธนะครับ พวกงาน ที่เขากิจ ทำที่งานที่มีพวก ที่เราไปตั้งร้านนะครับ ออกงานพวกงานต่างๆนะครับ ที่แบบว่าเจ็ดวันหรือสิบวันสิบคืนอะไรเงี้ยทำเลพวกนี้ก็จะเป็นทำเลดีนะครับ เพราะว่าคนจะมาเที่ยวจะมาซื้อจะมากินกันทุกวันนะครับ ลองดูนะครับว่าก่อนที่เราจะขายกล้วยปิ้งเนี่ยเราต้องสังเกตเลยว่าเราต้องหาทำเลให้ให้เหมาะสมก่อนนะครับ เราเราจะขายตรงไหนอ่ะขายในซอกในมุมในยังไงอ่ะเราต้องให้เห็นหน้าร้านอยู่ที่สามด้านนะครับ ร้านผมอ่ะตอนแรกเลยอ่ะ อ่าขายอยู่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ เพราะว่าจะมีก๋วยเตี๋ยวสองร้านใหญ่นะครับ อ่าสี่ชั่วโมงเนี่ยได้ละสี่พันห้าพัน แต่ตอนนี้เราต้องขยับมาขายอยู่อีกอีกฝั่งหนึ่งครับ ยอดเราก็คือตกลงมาหน่อยหนึ่งแต่คือว่าไม่ตกเยอะนะครับ เพราะว่าเราจะได้ที่ลูกค้าประจำนะครับ ลูกค้าประจำเนี่ยจะเป็นหลัก แล้วก็ขาจร ขาจรหรือคนใหม่เนี่ยเราก็จะได้น้อยลงเพราะว่า คนมากินก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเขาก็จะไปเห็นร้านผมแล้วเขาคงคิดว่าผมอะ เลิกขายไปแล้วแต่จริงๆอะผมยังไม่ได้เลิกขายแต่ผมอะ แค่ขยับร้านมานะครับยอดผมก็ตกลงมาหน่อยหนึ่งแต่ไม่ถือว่าตกเยอะนะครับ สำคัญเลยนะครับการขายขายของเนี่ยคือหนึ่งเราต้องยึดลูกค้าประจำไว้นะครับเพราะลูกค้าประจำเนี่ยเขาจะอ่าจะซื้อจะกินเราอยู่ตลอดเวลานะครับ สำคัญนะครับลูกค้าประจำแล้วสองนะครับความอร่อยนะครับความสะอาดต้องมาอันดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ความสม่ำเสมอนะครับ ถ้าท่านใดกำลังขายกล้วยปิ้งนะครับลองดูนะครับลองเลือกทำเลดูนะครับ สิ่งที่ผมพูดไปนะคือ เป็นสิ่งที่ว่าผมได้เห็นมากับตานะครับว่า สถานที่แบบไหนที่ขายกล้วยปิ้งดีนะครับทำเลที่หนึ่งนะครับที่ผมพูดไปนะครับคือทำเล สถานพยาบาลหรือโรงพยาบาลนะครับสอง หน้าธนาคารหรือเซเว่นนะครับ สาม หน้าสำนักงานโรงเรียนหรือ หน้าสำนักงานหรือโรงเรียนที่มีคนพลุกพล่านเดินตลอดเวลานะครับ แล้วก็สี่นะครับการออกบูธออกงานนะครับเนี่ยทำเลพวกนี้จะเป็นทำเลที่ ขายของ ได้ดีนะครับแล้วก็ได้ยอดเยอะนะครับ ลองดูนะครับ ถ้าท่านใดขายกล้วยปิ้งก็ลองอาหาที่ ที่เหมาะสมกับตัวเราว่าเราจะขายวันหนึ่งเราจะขายได้เยอะแค่ไหนเราค่อยๆนะครับค่อยๆสร้างไปสร้างลูกค้าไปเรื่อยๆนะครับไม่มีใครหรอกครับขายวันแรกจะขายได้ยอดถล่มทลายเลยไม่มีหรอกครับเราต้องค่อยๆสร้างลูกค้าไปนะครับลูกค้าเขาจะค่อยๆรู้ลงไปบอกต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่แหละครับเป็นการ หาทำเลก่อนขายกล้วยปิ้งนะครับ ยังไงร้านกล้วยทับลิงบัวก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมช่องกล้วยทับลิงบัวแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับร้านกล้วยทับลิงบัวด้วยนะครับ ร้านกล้วยทับลิงบัวก็จะจะทำคลิปออกมาให้ทุกท่าน ได้ดูได้ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับการขายกล้วยปิ้งนะครับยังไงผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ